ปาดไปไกลแท้
ไปใส่
ปอดนั่นของเขา
ไปใส่
น้องตาลมาสั่น
หืม
เรียกเวียนเป็นบอกไว้
ก็น้องตาลแล้วไปไกลก็พุ่นแล้ว หน้าพญาห้องพุ่นหน้าโคกพุ่น
อ่า
ใส่
จักแล้ว
มันแยงไฟแล้วกันมันบ่
ฮะ เออ ได้ปะ ได้ปะ
แมงมุมกัดกูโอ้โอ้กัดแมงมุม
ฮะ
แมงมุมกัดแม่
กัดเอาไปละ
กัดละ เอ้ยมันสิบ่ตายซะเดี๋ยวนี้นั่นนั่น
อืมไม่มุมหน่อยซื้อ
นั่นแหละมันกัด
ไปหาขามันยังโน่นนี่แม่
กัดกู
ได้ไงได้เขียด
ไปคุบมันกับกัดมันตัว
ผัวมันแม่ง เอามันกัดแม่
เอาเจ้าของจ้ะ
เจ็บปะล่ะ
เจ็บ
ปวดปะล่ะ
ฮิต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 อยู่
น่าล่มตึงนู่นนี่เลย
ตายตายเฮ็ดจังได
มันมีรถพยาบาลเลย
อืม
คุบแห้งแต่ยาย
กูบ่แห้งมันสิได้ติ
กระต่ายตัว
บ่ตายเฮ็ดมือกูกู
ขี่แตกพอดี
เอ้า แมงมุมกัดฮิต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 คือละสู นี่นั่นตัวหนึ่ง
ตายหมด
ไปทางแม่นละ
โอ้ได้เต็มกระป๋องแล้วตอนน่ะ
สองตัวเลยนี่สองตัวเลย
ไปแล้วสร้างย้ายปุ่น
สร้าง
ใส่สร้างไง
จิ้นไปแต่เออถ้าน้ำมีจิ้นเห็นและไปตัวบักไง
นั่นนั่นไปละ
นาย
ไปละสร้างไง
เยอะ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 
สร้างยังฮะ
สร้างไงไปใส่ละบ่เห็น
โอเค
อ๋อว่ามัน